สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นเกมดาวอิตาเลียนเบนรอสนะคะแต่มันเขียนว่าเบนโรสนะคะไม่ใช่โรสทอย อืม ก็คือมันน่าจะเป็นแบบ เรียกว่าอะไรเอาบาเลเนียคาปูชิน่าเอาตาออกเหรอเอ้ยเอ้ยช่างมันทุกคนนี่ก็มันก็จะเป็นแบบนี้นี่ ประมาณนี้นะทุกคน เข้าไปเลย อิตาเลียน รอก่อนนะคะทุกคนเปิดระดับเสียงโอเคได้ได้ได้ เปิดสุดแล้ว
In provincia di Caserta, dove il sole scioglie l'asfalto e i motorini impennano senza ca.
นะ
A Casal di Principe in
ลืม อันนี้ โอ้ย โอเคทุกคน มา คืออะไรเนี่ยโอ้ย ล่นทุกคนมา ระหว่างนี้เราจะรอเขาเล่นกันไปก่อนนะคะทุกคน เกมจบแล้วเหรอ นั่นคืออะไรอ่ะอ๋อที่รับชมแน่เลยใช่ไหม ที่รับชมแน่เลยตรงนั้น นี่อุ้ยทุกคนเราได้อยู่ เออ อะไรไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ครูทุกคนไม่ได้ยินจริงนะเนี่ย โยโฮโฮ อุ้ยอันนี้เหรอ นี่เหรอ ใช่เหรอ ซึ่งเสียงไม่ได้ยินนะทุกคนอันนี้จริงอะเนี่ย เออถูกหน่อย อันนี้อันนี้แน่นอน อ่าเห็นไหม ฟังฟังต่อนะทุกคนฟังต่อฟังต่อ สองอันเนี้ย เออถูก โหทุกคนดู อันนี้แน่นอน ไปทุกคนไปไปไป เราไปอยู่นี่เรากด ลืมค่ะขอโทษ อันนี้ง่ายมากค่ะปรึปรึปะตะปิมโอ้โหทุกคนดูดิ เออ อันนี้เดาเนี่ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่เคยได้ยินไอ้เบนหลอดตัวนี้เลยไม่เคยได้ยินเลย โอรังกูตีนี่อานาซีนี่ก็ต้องอันนี้อยู่แล้ว ฟังต่อทุกคนฟังต่อฟังต่อ ทุ่งทุ่งทุ่งซาฮุราอ่า อันนี้ง่ายค่ะ นี่เห็นไหม โอ้ย อะไรอ่ะ โหอะไรอ่ะ ทุกคนปะปะปะ รอรอรอเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะรอรอบต่อไปอุ้ยรอบต่อไปเป็น ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ รอบต่อไปเป็นฤดูใบไม้ร่วงโอเคมา รอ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  อุ้ยเป็นทะเลแล้วเป็นทะเล ชมพูกับน้องลิง อันนี้แน่นอน ต่อไปฟังฟังฟัง นี่เห็นไหมโคตรตึง คือให้จำเทคนิคไว้ว่า ถ้ามันเป็น อันนี้สีแดง ถ้ามันเป็นกรอบสีแดงแสดงว่าใช่นะทุกคน ถ้ามันเป็นกรอบสีแดง โอเค เฮ้ย โคตรตึงอ่ะ กับตัวนี้พร้อมกันนะ โอเค บิกุสบิกุสบอมิกุส อันนั้นเบียวก่อนนั้นเบียวเขาเส้นเลยเขาเนื้อ นี่ค่ะบ้านโลบิ โตสเรือช่างมัน อันเนี้ย มาดูกันว่าจะได้อะไรนะคะ นี่ไงนี่ เพื่อนเร็วๆเฮ้ยมันมัน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไอ้ มาดิ นี่มันสูงกว่าเราว่ะไม่ยอม มันต้องไม่ยอมนะคะทุกคน เอ้า ทำไมมันเดี๋ยว ไม่มีคนไม่ใช่เหรอ เนี่ยทุกคนดูเดี๋ยวเขาไม่มีคนนะ เฮ้ยได้ไงเนี่ย เอ้ย เมื่อกี้มันเหมือนเป็นเสียงปรึ๊บปรึ๊บปะตะปีมนะทุกคน คืออะไรอะ เห็นแม้เห็นแม้ อะปรึ๊บปรึ๊บปะตะปีมนี่เราไปต่อคาปูชิโน่อะเป็นไงโคตรตึงอะ โคตรตึงโคตรตึง แสดงว่าต้องตอบสีแดงนะทุกคนกรอบสีแดงก็ต้องตอบ เสียงมันเบานะทุกคนเอาจริงนะเสียงโคตรเบา แทบไม่ได้ยินเสียงอะ Let's go อันนี้ นี่เห็นไหมมันต้องตอบสีแดงทุกอันนะทุกคน อุดินดินดินดุนนะคะอุดินดินดินลุนเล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  เราตอบสีแดงเลย เอ้ยเขาไม่ได้อันดับสามอ่ะ เออ ชื่อว่าเขียนผิดเนี่ยทุกคนดูดิ โอ้ยอะไรของเกมเนี่ย โอเคทุกคนถ้าคิดว่าคลิปนี้มันสนุกก็อย่าลืมไปถ้าคิดว่ามันสนุกก็อย่าลืมไปลองเล่นด้วยนะคะ บ๊ายบาย